เอาตายดูทรง เพื่อน ไอ้แก่
อ้ออ้ออ้อ นี่นะครับเราทำการสลับเมนกัน
ทำไมต้องเรียกไอหยาง
เพราะว่าไม่ชอบขี้หน้ามัน
อ้าวทำไม
มันงกนก
ลงหา อีทวามั้ง
โอ้ my god
เดี๋ยวปรับกราฟิกแบบ ทำไมมันยังมืดๆอยู่อะแล้วเมื่อกี้ก็โคตรสว่างเลย
โอ้โห โอ้ แล้วเสียงหัวใจเต้นในหูฟังบลูทูธแม่งโคตรทุเรศแตกโคตร
ทำไมมันเล่นยังไง
เสียงมันแตกมากเลยเสียงหัวใจเต้น
อัดคลิปอยู่นะพี่พูดได้
ได้ได้พี่ ได้พูดได้พูดได้
คุณบิ๊กอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจมาที
ตัวตายเลย
มันร้อน มันร้อน
ถามจะได้ไปซับเออบอกอยู่ไหนจะแบบ
อยู่เรือพังเรือพัง
อ้วนตายเลย หวัดไฟ
เอออุ้ยอุ้ยเท่เท่อุ้ยเท่มาก
เอาอะไรมาเทชนมืดเนี่ย
ไม่คิดว่ามันเท่มันก็จะเท่เลย นะครับสลับไปนี่สองตึงจังหวะนี้ forward นี่ไม่เสียแผลด้วยถ้าเป็น forward คนอื่นเสียแผลไปแล้วจังหวะนี้อีธานก็วิ่งกลับมาอย่างรวดเร็วเขาจะกล้าชนไหมเขาเปิดบอลมาไหม โอ้โหแม่งโคตรขายฝันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอุ้ยเท่เท่มากเท่มากโอ้ยอาจารย์ใจไม่ต้องแล้วอาจารย์ไม่กดแล้ว ไอ้กดไม่โดนกดไม่โดนโอ้ยมันกดยากจังวะ
เราเราเหลือบอลเท่านี้เอาตัวรอดเองนะ
โอ้โหขอลอง
ชนเบา
อีไรจ๋า สองหนึ่งมี สองหนึ่ง ขอทำไมอย่าขอโทษดิอย่าขอโทษล้างไม่ดีเลย โอ้ยังยัง เงียบ ลกมายังจ้า
มาแล้วมั้ง
เฮ้ เอ้าอีไร อีไรทำไมหนูทำอย่างนี้ อีไร อีไร
อะไรวะ
ทำไมหนูทำอย่างนี้
มากเลย
โอ๊ยกดไม่โดนโอ๊ย
ไม่อยากให้คุณได้คลิปชัวร์เลยส่งนกให้ตัวเอง
เออเออเออ เออ โอ๊ย forward ผมขายฝัน
บอลหมดอ่ะ
ไอ้บอลเมื่อกี้
มันพุ่งชนไปหมดแล้วรอบที่แล้วอ่ะไอตอนที่มันหมุนหมุนหมุนอ่ะ
เฮ้ยไอ้ช็อตสองเท่จริง ไม่คิดว่าจะพุ่งมาน่ะ
สั่น หมดเลย
ไม่ไม่คิดจริงๆว่าจะกล้าพุ่งมา เดี๋ยวติงติงเหลือเจ็ดวิ
มันหยุดไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากล้าพุ่งแล้วมันหยุดไม่ได้มันพุ่งไปแล้ว
เอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ตลก
เออ
เฮ้ยแกกล้าอู้ฉันอย่างนี้มันหลุดนะเว้ยเอาแม่ง
มันรู้เลย เอาเอาไม่ดึงเอาเออ เออไม่มีของ
เออพี่ครับ
เอาเลยไป
ต้องหลุดหรอมาจังหวะนี้ดิ้นไปแล้ว
หลุดเอาหลุดเอาดิ้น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 
หลุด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 
ดิ้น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 เออ้
เฮ ยจังหวะนี้ไปแล้วจ้า
พูดออก ไปดีกว่านะไม่เหลือของแล้ว
ที่มันล้นลาก่อนขอบคุณสำหรับความหวังดีที่มอบให้
อืม
จริงๆก็พุ่งมาดิ โอ้ยแม่ง
พุ่งมาแล้วนะ
เฮ้ยจะคิดว่ามันจะคิดว่าฉันจะมาเปิดจริงๆ เฮ้ย
หัว
อุ้ยอ่ะว้า ว้า ว้ายไม่ทันนะดี ว้าย ว้าย เพื่อน
ป่า
เพื่อนเริ่มเอาอยู่ดี
เพื่อนมันยังไม่ออกประตูเพื่อนมันวิ่งวนหาหลุม
เอ้ยเขารู้กันหมดบ้านหมดเมืองแล้วยังไม่รู้อยู่คนเดียวเหรอจริงเหรอ
เนี่ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาหลุมแล้ว
ได้ไหมนะ
ไม่ได้